คันนี้ต้องดูให้จบ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว Mid ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นสีดำตัวรองท็อปไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ครับ รถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครบครับ เข้าศูนย์ตลอดมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ เก้าพัน กลางๆนะฮะ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ สภาพนี้คือของจริงนะฮะ ตัวไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม กล้องถอยจอกลางมีให้ครบแล้วนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก นิ้วนะฮะ ได้ยาง Michelin ปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้น ภายในนะครับเบาะหนังเบาะฝั่งคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผม ภายในสภาพสวยๆ แต่ตอนนี้พวงมาลัยนะลอกนิดนึง เดี๋ยวไปเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะฮะ ใครที่กำลังมองหานะฮะ Altis Hybrid ใช้ดีๆ ยาวๆนะฮะ คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ชมคลิปนี้ให้จบนะฮะ เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมคันนี้ถึงน่าใช้กว่าที่คิดครับ สวัสดีครับ คลิปนี้รีวิวพาชมรถเข้าใหม่เลยครับ สภาพแรกรับนะฮะ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้เก็บงานใดๆเลยทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่คือ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ วิ่งมาเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรแท้ๆเท่านั้นนะครับผม คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กลางๆ ต่อเดือนเท่านั้นครับผม เริ่มกันดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผม ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะดูโฉบเฉี่ยวนะ ไฟหน้าเป็นแบบ Projector แอล อี ดี แล้วนะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ ดูทันสมัยนะฮะ ใหม่มากๆครับ ไฟก็ยังใสปิ๊งทุกจุดนะครับผม สภาพสวยๆเลย ไฟแท้เดิมโรงงานครับ ไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมใดๆมานะฮะ สภาพโคมไฟยังใสยังสวยเหมือนเดิมนะครับผม ชิ้นงานกันชนด้านหน้าไม่มีรอยชนหนักมานะฮะ นี่คือสภาพแรกรับเลยนะฮะ สังเกตกรอบป้ายทะเบียนก่อนเลยนะครับ กรอบป้ายทะเบียนเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์เนื่องจากรถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นี่เองนะฮะ นี่คือสภาพดิบที่จะถ่ายรีวิวให้ได้ดูกันก่อนนะครับผม ตัวกระจังหน้าก็เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะฮะ สปอร์ตเรียบหรูนะฮะ ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะฮะ สภาพแบบนี้เนี่ยยังไม่ได้ล้างก็ดูดีเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่ง ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถมือสองที่ต้องเจออยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะ รถของเรานะฮะ รับประกันครับ ไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ มีออกในหนังสือสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับผมว่าถ้าซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีที่จะรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม มาดูกันต่อที่ส่วนของด้านข้างนะครับผม ตัวล้อแม็กเนี่ยเดิมๆเลยครับที่ติดมากับรถเป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะฮะ สภาพถือว่าดีมากนะฮะ ริ้วรอยการเบียดนะฮะไม่มีนะฮะ สำหรับตัวยางที่ใส่มาก็เป็นยางของ Michelin นะฮะ ได้เป็นยาง Michelin ทั้ง สี่ เส้นเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูปียาง สองพันยี่สิบสาม นะฮะ สภาพดอกยางนะยังลึกครับผมใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ ไปได้อีกหลายหมื่นโลแน่นอนนะฮะ สภาพดีมากครับ ภายในซุ้มล้อเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยซ่อมมานะฮะ ตัวนี้ก็มีโลโก้สัญลักษณ์ตัวไฮบริดนะ ก็ได้เรื่องความประหยัดน้ำมันครับผม นะฮะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเลยครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะปรับพับไฟฟ้าอัตโนมัติเวลาเราล็อกรถนะฮะกระจกจะพับเองได้เลยนะครับผมสำหรับตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะฮะดูเส้นสายด้านข้างนะฮะสีเดิมๆโรงงานไม่ได้มีการกลับสีเปลี่ยนสีใดๆมานะครับผมคันนี้ใช้กุญแจ Smart Entry นะครับพร้อมปุ่ม Push Start Engine มาให้นะครับไม่ต้องเสียบกุญแจให้ยุ่งยากเลยพกไว้ในกระเป๋ากางเกงก็เปิดรถได้เลยนะครับเปิดที่แถบตรงนี้นะฮะนี่นะฮะใช้งานง่ายครับผมมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในกันบ้างนะครับแต่เดี๋ยวให้ดูหน้าตากุญแจก่อนที่จะพกไว้ในกระเป๋ากางเกงจะได้หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะฮะมาดูรายละเอียดภายในกันนะฮะ เนี่ยครับภายในนะจะได้เป็นโทนสีดำนะฮะเบาะหนังสีดำภายในสีดำครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผมเบาะหนังก็หรูหราครับตัวเบาะฝั่งคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้านะฮะสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนั่งสบายมากครับโดยเฉพาะแบบว่าขับเดินทางไกลๆนะฮะเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยครับยังตึงยังแน่นนะฮะส่วนพวงมาลัยนะฮะหุ้มหนังเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะใช้ควบคุมระบบเครื่องเสียงได้นะครับรับสายวางสายได้นะครับแต่ว่าตอนนี้พวงมาลัยเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นอาการประจำรุ่นหนังมันมักจะลอกเดี๋ยวทางเพชรยนต์ของเราเนี่ยจะนำพวงมาลัยตัวนี้ไปหุ้มหนังให้ใหม่นะฮะให้ดีกว่าเก่าแน่นอนครับผมรับประกันเพราะว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่ก่อนส่งมอบนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปสตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูระบบต่างๆกันเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทกันก่อน ปุ่ม Push Start จะอยู่ซ้ายมือพวงมาลัยตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวดูหน้าจอเรือนไมล์ด้วย ตอนนี้ผมสตาร์ทอยู่นะ แต่ว่าเครื่องยนต์นิ่งมากเพราะว่าตอนนี้มันทำงานด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเสียงก็เลยนิ่งแบบนี้นะฮะ เลขไมล์ตอนนี้ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลครับก็ไมล์น้อยครับปี ยี่สิบแต่ไมล์น้อยนะฮะแล้วก็ได้เป็นรถสีดำหลายๆคนตามหารถสีดำอยู่ตอนนี้ผมมีส่งมอบแล้วนะครับรีบจองเข้ามาให้ทันนะครับก่อนที่จะติดจองไปก่อนนะครับ ส่วนตัวตรงกลางนะหน้าจอเนี่ยก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมๆโรงงานเลยนะครับผมมีกล้องถอยให้นะเวลาเข้าเกียร์ถอยก็มีเส้นสายการกะระยะนะครับภาพชัดเจนเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับแอร์นะฮะเป็นแบบอัตโนมัติแบบดิจิตอลนะฮะเย็นเร็วนะครับผมนะฮะสามารถปรับง่ายๆเลยนะครับผมนะมี Wireless Charger รองรับ โทรศัพท์มือถือที่ชาร์จระบบไร้สายได้นะครับเกียร์ E เกียร์เป็นแบบ อี ซี วี ที นะครับมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมภายในคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยแดชบอร์ดนะฮะสีไม่ซีดไม่จางเจ้าของเดิมก็ไม่ได้ไปเอารถไปจอดตากแดดทิ้งไว้นานๆนะครับ นะเพดานตัวรถนะฮะไม่มีรอยสักยันต์หรือรอยเจิมใดๆมาครับ ซอกประตูเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยซ่อมนะฮะสีเดิมโรงงานครับไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะทำสีแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะสภาพสวยไม่มีร่องรอยสนุกสนิมหรือว่าร่องรอยการจมน้ำนะฮะ ตัวแผงประตูก็สภาพสวยครับเดิมๆเลยไม่มีช้ำไม่มีโทรมครับที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอยู่ในสภาพสมบูรณ์กระจกจะได้เป็นระบบไฟฟ้าเป็นออโต้ให้สี่บานเลยนะครับเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดูตามซอกประตูต่างๆนะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับครับผมหัวน็อตยังคมยังสวยนะฮะสีเดิมๆโรงงานครับเนี่ยครับสังเกตตามจุดหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยไขรอยแกะซ่อมมานะฮะรับประกันนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแล้วก็คันนี้อย่างที่แจ้งไปรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับผมใครอยากได้รถมือสองสภาพดีๆนะฮะเน้นความประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ห้องโดยสารนะครับก็กว้างขวางครับผมเนี่ยครับเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ตรงนี้เป็นเป็นที่หุ้มพวงมาลัยของเก่าของเจ้าของเดิมนะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนี่เบาะสภาพสวยงามตรงนี้ยังสามารถดึงลงมาได้นะครับเป็นที่วางแขนวางแก้วน้ำได้นะครับมีช่องแอร์แถวสองให้เรียบร้อยแล้วนะครับห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายครับเพดานตัวรถสะอาดสะอ้าน แล้วก็ตามซอกประตูครับน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสีตะเข็บเดิมนะฮะซอกเดิมนะฮะไม่มีรอยร้ายทำทรงทำสีนะฮะแผงประตูเดิมๆเลยครับสภาพสวยไม่มีช้ำไม่มีโทรมสีเดิมโรงงานสติกเกอร์เดิมๆนะฮะอยู่ครบๆในส่วนของล้อแม็กด้านหลังฝั่งขวานะก็สภาพสวยนะฮะริ้วรอยจากการเบียดเนี่ย แทบไม่มีให้เห็นเลยนะฮะแล้วก็ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นยางของ Michelin ใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ถัดมาครับมาดูด้านท้ายกันนะครับดีไซน์ เรียบหรูครับพร้อมไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี สว่างชัดเจนนะฮะมีเซ็นเซอร์ถอยให้อีกสองจุดแล้วก็กล้องถอยอีกหนึ่งตัวนะเพิ่มความปลอดภัยนะเวลาแบบถอยจอดนะครับผมฝากระโปรงด้านท้ายนะเปิดปิดได้ปกตินะเดี๋ยวไปดูพื้นที่เก็บสัมภาระก็ต้องบอกไว้เลยว่ากว้างขวางครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลัง นะครับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เก็บได้สบายๆเลยครับดูโครงสร้างด้านในนะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยจะไม่มีร่องรอยสนงสนิมใดๆนะครับหรือว่าร่องรอยการทำสีล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็มีให้ครบเลยนะครับผมนะครับดูได้เลยตะเข็บเดิมนะครับรถไม่ได้มีการชนจากด้านท้ายหรือว่าด้านข้างมานะครับฝาท้ายนะครับของฝากระโปรงนะครับก็ไม่ได้มีรอยไขรอยแกะซ่อมหัวน็อตนะครับยังคมยังสวยอยู่ นะดูฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่ครับเราดูได้เลยทั้งซ้ายและขวาหัวน็อตยังคมยังสวยไม่มีรอยไขไม่มีรอยบิดจากประแจหรือว่าเครื่องมือช่างใดๆไฟเบรกเช็คแล้วแท้เดิมโรงงานครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมนะฮะตะเข็บเดิมครับท้ายเดิมไม่มีโดนชนจากด้านข้างมานะฮะเช็คให้ดูอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับผมพี่ๆคนไหนสนใจนะสามารถทักขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรมาได้ add ไลน์เข้ามาได้ครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับ ถัดมาครับมาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับเส้นสายด้านข้างฝั่งนี้นะฮะก็คมสวยชัดสีเดิมโรงงานไม่มีซีดไม่มีจางครับผมล้อแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายนะฮะสภาพสวยนะฮะริ้วรอยแทบไม่มีนะฮะยางปี สองพันยี่สิบสาม Michelin สภาพดอกยางยังลึกยังเหลือใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลเลยนะฮะแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายสภาพสวยเดิมเลยครับไม่มีช้ำที่วางแขนสภาพไม่มีโทรมนะฮะซอกประตูแน่นอนสภาพสวยๆเลยนะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆมาร์คสีอยู่ครบๆเลยนะครับ นะฮะ สภาพตัวรถเนี่ยคือรถเข้ามาใหม่นะฮะสภาพสวยไม่มีโทรมเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยครับนะดูตามแผงประตูสภาพไม่มีโทรมไม่มีช้ำนี่ขนาดรถยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าทำสปาใดๆเลยนะครับ ที่ว่าเห็นก็ต้องเก็บงานก็คือจะมีพวงมาลัยเนี่ยเก็บงานแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวช่างจะไปสปารถไปเช็คอีกทีนึงว่ารถต้องเก็บสีตรงไหนเพิ่มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นเพจรถเดิมๆโรงงานผลิตปี สองพันยี่สิบ นะฮะรถตรงปีตรงรุ่นแน่นอนครับผม นี่ครับโลโก้อยู่ครบๆนะฮะเป็นพวกโลโก้สัญลักษณ์ไฮบริด แม็กด้านหน้าฝั่งซ้ายนะฮะสภาพสวยนะฮะริ้วรอยก็ ถ้าไม่มีนะมีบ้างแต่ก็เล็กน้อยนะครับยางอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้งสี่เส้นเลยนะครับสำหรับคันนี้ มาเดี๋ยวเข้ามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาเปิดดูห้องเครื่องกันต่อนะครับเครื่องยนต์เป็นไฮบริดขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะฮะประหยัดน้ำมันมากๆครับแล้วก็ยังแรงพอสำหรับการใช้งานจริงนะฮะห้องเครื่องเดิมๆครับไม่มีผ่านการติดแก๊สมาไม่เคยชนหนักสังเกตจุดยึดน็อตต่างๆนะจุดเชื่อมต่างๆนะของโครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีรอยประกอบนะฮะไม่มีรอยประกอบหรือว่ารอยแกะซ่อมมานะครับอันนี้คือพวกเนี้ยเป็นรอยประกอบเดิมๆจากโรงงานเลยครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับนี่ห้องเครื่องคือถือว่าสภาพสวยมากนะนี่ขนาดยังไม่ได้สปาหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับแบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมานะนี่ครับปีหกแปดเดือนเมษายนนะฮะคันนี้เจ้าของเดิมก็เพิ่งเปลี่ยนแบตมานะครับผม นะฝากระโปรงสภาพสวยๆเดิมๆเลยครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานรวมถึงจุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถนะฮะยังคงอยู่ครบถ้วนแนบสนิทเรียบเนียนไม่ได้มีรอยแกะเกาไม่ได้มีรอยซ่อมหรือว่ารอยทำสีนะฮะรูระบายความร้อนฝากระโปรงนะฮะคมๆสวยๆซีลฝากระโปรงเดิมโรงงานครับผมนะครับห้องเครื่องสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะนี่ขนาดยังไม่ได้ไปเก็บงานทำสปาหรือว่าอ่าล้างใดๆเลยนะครับนี่คือสภาพแรกรับเลยนะครับผมสรุปเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะคือ Altis Hybrid นะครับปี สองพันยี่สิบ สีดำสภาพแรกรับครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับ คันนี้ก็ประวัติศูนย์ครบรถหน่วยงานนะฮะไม่มีชนหนักน้ำท่วมหรือว่าพลิกคว่ำแน่นอนครับราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเบาๆเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กลางๆนะฮะรับประกันครับผมคันนี้ผ่าน คิว ซี มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะไปเก็บงานสปารถให้ทั้งคันก่อนส่งมอบให้ลูกค้าแน่นอนครับใครกำลังมองหานะครับ Altis Hybrid สภาพดีราคาดีประวัติดีนะฮะต้องคันนี้ครับโทรหาได้เลยครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้แอดไลน์ได้นะครับมาดูรถตัวจริงมาลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ